สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดู ห้าสิบ รายชื่ออโกนิมานะครับ สองพันยี่สิบสาม ครับ เรามาดูตัวแรกนะครับ ว่าจะเป็น ชื่ออะไรนะครับ ตัวแรกก็จะเป็น ลิปสติกนะครับอโกนิมาลิปสติกนะครับ ราคาก็อยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณร้านทรัพย์ทวีพันไม้ครับที่ ได้นำอโกนิมา ชื่อต่างๆให้เราได้ชมนะครับ ต้นที่หนึ่งก็จะเป็นลิปสติกครับ ก็มีความสวยงามนะครับ ตัวนี้มีความสวยงามจริงๆนะครับ ขอบใบก็จะเป็นสีชมพูครับ กระดูกใบก็จะเป็นสีชมพูนะครับ ส่วนตัวที่สองก็จะเป็นสมบัติสยามนะครับ สมบัติสยามต้นนี้ก็ ราคาก็อยู่ประมาณ แปดร้อยห้าสิบ บาทครับ ถือว่าสวยงามนะครับสำหรับตัวสมบัติสยามนะครับ มีความโดดเด่นของเขานะครับสำหรับอโกนิมานะครับ ส่วนตัวที่สามก็จะเป็นค้ำคูณนะครับ ค้ำคูณ สี่ก็จะเป็นทรัพย์เจ้าสัวนะครับ ทรัพย์เจ้าสัวก็จะมีความเป็นสีแดงนะครับสำหรับทรัพย์เจ้าสัวนะครับ ส่วนตัวที่ห้าก็จะเป็นมูนไลท์นะครับ มูนไลท์ก็ราคาก็อยู่ประมาณ สองพัน บาทนะครับ มูนไลท์ ใบกลมนะครับ สวยงามครับสำหรับมูนไลท์ถือว่าใบใหญ่มากนะครับสำหรับอโกนิมา เจ้าตัวมูนไลท์นะครับ หกก็จะเป็นกำไลนาคนะครับต้นนี้กำไลนาคมีความเขียวนะครับ แล้วก็มีชมพูอยู่หลังใบครับสำหรับอโกนิมากำไลนาคราคาก็อยู่ประมาณ สามร้อยห้าสิบ บาทครับ สำหรับเจ้ากำไลนาคครับนี่ครับหลังใบก็จะเป็นแบบ สีนาคนะครับ กระดูกก็จะออกชมพูนิดๆนะครับ หลังใบก็จะเป็นสีนาคเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่เจ็ดนะครับ สำหรับตัวที่เจ็ดนะครับก็จะเป็นสิบกะรัตนะครับ สิบกะรัตตัวนี้ก็ถือว่า ขายดีจะอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวที่แปดก็จะเป็นรวยล้นฟ้านะครับ สำหรับรวยล้นฟ้านี้ก็มีความสวยงามครับ โดดเด่นที่ใบนะครับ รวยล้นฟ้าก็อยู่ประมาณ ไม่แพงครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ อยู่ราวหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับสำหรับ รวยล้นฟ้านะครับ มีความสวยงามนะครับ มาดู ต้นที่เก้าครับก็จะเป็นประกายเพชรนะครับ ประกายเพชรต้นนี้นะครับ ราคาก็อยู่ประมาณห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับเจ้าประกายเพชร ออกชมพูอ่อนๆนะครับ ตัวที่ต้นที่สิบก็จะเป็นกำไลทองนะครับ กำไลทองนะครับราคาก็อยู่ประมาณสามร้อยห้าสิบบาทนะครับสำหรับอโกนิมากำไลทองครับ สวยงามทุกต้นนะครับ นี่ครับ ออกฮาร์ฟฮาร์ฟหน่อย มาดูต้นที่สิบเอ็ดก็จะเป็นมรดกโลกใบแหลมนะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นมรดกโลกใบแหลมครับ ต้นนี้ถือว่าสวยงามครับต้นที่สิบสองก็จะเป็นอัญมณีสามสีนะครับ อัญมณีสามสีก็ราคาก็อยู่ประมาณ สามร้อยขึ้นนะครับ ต้นที่สิบสามก็จะเป็นออร่าแดงครับ ออร่าแดงราคาจะไม่ถึงหนึ่งร้อยนะครับอยู่ประมาณเก้าสิบบาทครับ ออร่าแดงนะครับ ต้นที่สิบสี่ก็จะเป็นสิริโชคนะครับสิริโชค นี่นะครับกระดูกสีชมพูสวยงามราคาก็อยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ สิริโชคนะครับ มาดูต้นที่สิบห้าก็จะเป็นทองเนื้อเก้านะครับทองเนื้อเก้าก็อยู่ประมาณสองร้อยแปดสิบบาทนะครับราคานะครับ ถือว่าใบใหญ่สวยงามนะครับ ต้นที่สิบหกก็จะเป็นกวักเศรษฐีนะครับ กวักเศรษฐีนะครับ ใบก็จะออกแหลมๆนะครับออกชมพูตรงกลางกระดูกนะครับ สำหรับกวักเศรษฐีนะครับ ถือว่าสวยงามอีกต้นหนึ่งครับสำหรับอโกนิมานะครับ ต้นที่สิบเจ็ดก็จะเป็นมณีรุ่งเรืองนะครับ มณีรุ่งเรืองต้นนี้ราคาก็อยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบบาทครับสำหรับมณีรุ่งเรืองก็จะออกเป็น สีชมพูนะครับ สีชมพูสวยงามอ่อนๆนะครับ ส่วนต้นที่สิบแปดก็จะเป็นซูเปอร์เรดนะครับต้นนี้ถือว่าขายดีต้นๆนะครับซูเปอร์เรด ขายดีมากนะครับสำหรับซูเปอร์เรด สิบเก้าก็จะเป็นวาเลนไทน์ใบกลมนะครับ วาเลนไทน์ใบกลมก็หลักร้อยครับอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับ ยี่สิบก็จะเป็นมหาเศรษฐีนะครับ มหาเศรษฐีต้นนี้ก็อยู่ประมาณ สี่ร้อยสิบบาทครับกระถางประมาณนี้นะครับ มหาเศรษฐีถือว่าสวยงามนะครับออกเขียวๆชมพูชมพูหน่อยนะครับ ต้นที่ยี่สิบเอ็ดก็จะเป็นทับทิมทองนะครับ ทับทิมทองต้นนี้ก็ราคาก็อยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบบาทครับสำหรับ ทับทิมทองนะครับ ส่วนต้นที่ยี่สิบสองนะครับ สุขสมใจปองครับ ขายดีต้นๆเหมือนกันครับสำหรับสุขสมใจปอง ราคาก็อยู่ประมาณสามร้อย ขึ้นนะครับ แล้วแต่ไซส์ขนาดนะครับ มาดูอันดับที่ยี่สิบสามครับ จะเป็นทรัพย์มงคลนะครับทรัพย์มงคลก็หลักร้อยขึ้นครับ ไซส์นี้ก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยสามสิบบาทครับ สำหรับอโกลนีมาทรัพย์มงคลก็มีความเป็นสีแดงชมพูนะครับ ถือว่าขายดีต้นๆเหมือนกันครับสำหรับทรัพย์มงคลนะครับ มาถึงต้นที่ยี่สิบสี่ครับก็จะเป็นช้างแดงครับ ช้างแดงก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทขึ้นนะครับสำหรับอโกลนีมาช้างแดงนะครับ ถือว่าขายดี สีแดงๆเดือนนี้น่าจะขายดีมากครับ มาถึงต้นที่ยี่สิบห้าก็จะเป็น หยกเศรษฐีนะครับ หยกเศรษฐี ต้นนี้ก็ขายดีเหมือนกันครับ มีความเป็นระยิบระยับประกายนะครับหยกเศรษฐีราคาก็อยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบบาทขึ้นนะครับสำหรับไซส์ที่ถือนะครับ ถือว่าสวยงามอีกต้นหนึ่งครับ กระดูกก็จะออกเป็นสีชมพูนะครับ ต้นที่ยี่สิบหกก็จะเป็นพลอยชมพูนะครับ พลอยชมพูก็กอกองี้ก็ อยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับมีความสวยงามตรงที่ขอบใบเป็นสีชมพูนะครับ นี่นะครับ ต้นที่ยี่สิบเจ็ดก็จะเป็นออร่าส้มครับ ตัวนี้ก็ขายดีตามติดๆเลยนะครับ ออร่าส้ม นะครับ ต้นที่อยู่ นี่นะครับ ออร่าส้มนะครับ ออร่าส้มก็อยู่ประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบบาทครับ ส่วนต้นที่ยี่สิบแปดก็เศรษฐีเรียกทรัพย์นะครับ เศรษฐีเรียกทรัพย์ก็อยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบบาทครับ กระดูกก็จะเป็นสีชมพูอ่อนๆนะครับสำหรับเศรษฐีเรียกทรัพย์นะครับ เขียวๆนิดหนึ่งนะครับ ลำต้นก็จะเป็นสีชมพูนะครับ ส่วนต้นที่ยี่สิบเก้าก็จะเป็นสีอัมพรนะครับ ต้นนี้ถือว่ามาแรงในเดือนที่แล้วครับสีอัมพรถือว่าขายดีมากครับ ราคาก็อยู่ประมาณสองร้อยสิบบาทครับแล้วแต่ไซส์ขนาดครับไซส์นี้ก็อยู่สองร้อยห้าสิบบาทครับ ต้นสามสิบก็จะเป็นหลักทรัพย์แดงครับ หลักทรัพย์แดงก็ราคาก็ สองร้อยห้าสิบบาทครับสำหรับฟอร์มแบบนี้หลักทรัพย์แดงครับ กระดูกก็จะจะออกเป็นสีแดงหน่อยครับ ส่วนต้นที่สามสิบเอ็ดก็จะเป็นสยามพารากอนนะครับ ต้นที่สามสิบสองก็จะเป็นแผ่นทองคำนะครับ แผ่นทองคำก็อยู่ประมาณสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ต้นที่สามสิบสามก็จะเป็นลูกล่ำซำนะครับลูกล่ำซำก็ ถือว่าขายดี ตามลำดับนะครับ ต้นที่สามสิบสี่ก็จะเป็นคู่บัลลังก์นะครับคู่บัลลังก์นะครับเป็นไม้เก่าแก่นะครับราคาก็อยู่ประมาณสองร้อยสิบบาทนะครับสำหรับไซส์นี้คู่บัลลังก์นะครับ ถือว่าสวยงามใบเรียวยาวนะครับ ต้นที่สามสิบห้าก็จะเป็นรวยทรัพย์นะครับ รวยทรัพย์ไซส์ประมาณนี้ก็อยู่ประมาณ สองร้อยสิบบาทนะครับรวยทรัพย์ ต้นที่สามสิบหกก็จะเป็นกวักเงินเข้าบ้านนะครับ ถือว่าขายดีนะครับกวักเงินเข้าบ้านชื่อก็เป็นมงคลนะครับ มีความเป็น สีตรงใบนะครับ สองสีนะครับ แล้วมาดูต้นที่สามสิบเจ็ดครับก็จะเป็นรวยทั้งปีนะครับ รวยทั้งปีก็อยู่ราคาอยู่ประมาณสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับก็จะออกแบบ แนวเขียวนะครับ ลำต้นเป็นสีชมพูนะครับ สวยงามตัวนี้นะครับต้นนี้ มาดูต้นที่สามสิบแปดก็จะเป็นรวยรายวันนะครับ รวยรายวันต้นนี้ก็ถือว่า ชื่อก็เป็นมงคลครับขายดีนะครับอีกตัวหนึ่งครับสำหรับรวยรายวันนะครับ มาดูต้นที่สามสิบเก้าครับรวยลาภนะครับ รวยลาภนะครับ กระดูกจะออกชัดหน่อยเป็นสีชมพูนะครับ ราคาก็อยู่ประมาณสองร้อยสิบบาทครับเท่ากับรวยรายวันเมื่อกี้ก็สองร้อยสิบบาท ต้นที่สี่สิบก็จะเป็นรวยโชคครับ รวยโชคนะครับราคาก็อยู่ประมาณสองร้อยสิบบาทครับ ไซส์ประมาณนี้รวยโชค ถือว่าสวยเหมือนกันครับ ต้นที่สี่สิบเอ็ดก็จะเป็นเหลืองมงคลนะครับ เหลืองมงคลก็ราคาก็อยู่ประมาณสองร้อยห้าสิบบาทสำหรับต้นเหลืองมงคล ต้นที่สี่สิบสองก็จะเป็นกวักนำโชคนะครับ กวักนำโชคก็ราคา สองร้อยสิบบาทนะครับไซส์ประมาณนี้นะครับใบก็จะแหลมนะครับ มาถึงต้นที่สี่สิบสามก็จะเป็นลัคกี้หรือโชคดีนะครับ ต้นที่สี่สิบสี่ก็จะเป็นอำนาจเจริญนะครับอำนาจเจริญครับไซส์ประมาณนี้ก็อยู่ประมาณสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ถือว่าขายดีนะครับขายดีมากสำหรับอำนาจเจริญนะครับ มาดูต้นที่สี่สิบห้าก็จะเป็นอัญมณีแดงครับต้นนี้ถือว่า มาแรงๆนะครับเป็นแถวต้นๆเหมือนกันอัญมณีแดงนะครับ ต่อไปก็ต้นสี่สิบหกครับก็จะเป็นอัญมณีขาวนะครับ สี่สิบเจ็ดก็จะเป็นลายน้ำทองนะครับต้นนี้ ลายน้ำทองก็สามร้อยเก้าสิบบาทไซส์นี้นะครับถือว่าสวยงามครับลายน้ำทองครับ นี่ครับมีความสวยงามของเขาจริงๆนะครับลักษณะใบกระดูก ตรงกลางนะครับ ถือว่า
รัตนรุ่งเรืองมีแค่สองกระถางเพื่อนๆมันต้องเด็ดแน่นอนเลย
มีความสวยงามอีกตัวหนึ่งนะครับ ต้นที่สี่สิบแปดก็เป็นรัตนรุ่งเรืองครับรัตนรุ่งเรืองนะครับราคาก็อยู่ประมาณสี่ร้อยห้าสิบบาทครับไซส์นี้นะครับรัตนรุ่งเรืองนะครับ ถือว่าเป็นฟอร์มใหญ่อยู่นะครับสำหรับ ราคาก็ จะแล้วแต่ฟอร์มนะครับ ต้นที่สี่สิบเก้าก็จะเป็นมั่งมีสีสุขนะครับ มั่งมีสีสุขต้นนี้ก็ ราคาก็อยู่ประมาณสองร้อยแปดสิบบาทสำหรับต้นที่ถือนะครับ ห้าสิบก็จะเป็นคุ้มเกล้านะครับคุ้มเกล้านะครับ ราคาก็ จะอยู่ประมาณสองร้อยสิบบาทนะครับจะเหมือนช้างแดงหน่อยนะครับแต่ไม่ใช่ครับก็จะเป็นคุ้มเกล้านะครับ สุดท้ายก็จะเป็นแดงมงคลนะครับ แดงมงคลราคาก็ สองร้อยเก้าสิบบาทครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยครับก็จะเป็นคลิปนำ ห้าสิบรายชื่อนะครับของอโกลนีมาครับ มาให้ได้รับชมนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ